สิ่งที่ว่าตั้มนี่ก็คือมันต้องมาจากสิ่งที่เราจอบ
มันมัน
นั่นคืองานอดิเรก นั่นแหละครับแต่ว่าที่ผมทำมาพยายามจะซื้อออกไปว่า งานอดิเรกคืองานกิจกรรมยามยามว่างก็คืองานที่ว่าเราจอบนะไม่ใช่ว่าที่เราไม่จอบแล้วตามตามเผื่อมันไม่จ่าย
จะเป็นตัวกับ
แล่แล่แล่ว่าผิวแล่ผิวแล่ผิวว่าจดแล่ผิวผิวอ้วน
ไม่ได้กินอาหารเลยวัวกินกวางกับกับหญ้านี่หญ้าก็ไม่ใช่ดอกมันกินแต่กวาง
อะไร ซึ่งพื้นที่เนี่ยแหละพื้นที่ของแกคือมีโรงเรือนกินมาเนี่ยบายวัวมึงเลยทำไมมีไม่ใช่การแล่แล่ปล่อย
แต่กูว่าข้าดียงอย่ามากิ้ว
แล่ปล่อยทำไง คือแล่ว่าปล่อยคือเนี่ยการแล่การเลี้ยงการเลี้ยงเราคือ ไม่ไม่ต้องใจเกียกยาวนะเนี่ยปล่อยวิ่งเปือนเนี่ยวิ่งไปมาไปมามาเนี่ยมาเนี่ย คือวัวมันมันก็
มันไม่ได้อยู่กับตี มันได้ตัวได้เกินไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจบตัวนี้ยังนี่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 มาเลยมาเลยนี่มันมาเลยอู้นี่เต่าอิดนี่ มาเลยอู้นะ นั่นแหละตีก็ว่าวัวจนนั่นอู้เต่าอิดนะ
อยู่ว่าเด็กผู้ใหญ่กัน
อะไรอะไร
อยู่ว่าเด็กผู้ใหญ่กัน
อะไร
เออ
นี่แดง
นั่นหลุยก็ยาวนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวหวาน
กา
นั่นว่าเด็กต้องมาเด็กผู้ใหญ่เดี๋ยวนะบ่ว่าบ้านทุก เนี่ยอะไรตัวนั้น้
กาต นหมากเราจะแรงตึงทีนี้ก็ผู้เจอได้ผู้ใหญ่นิดใช่ไหม
ผู้ใหญ่จะนิดมัวตั้ง
ครับผมก็มีโอกาสเดียวก็เดี๋ยวขอให้นะติดต่อเดี๋ยวขอให้ต้มปาดแกนะครับผมพี่ตรงนี้นี่นี่ลูกดังไง นี่นี่นี่ นี่ที่ลูกดังไง
ตัวนี้ใช่ไหม
นี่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 
มัน
นี่มันมีลูกดังมือหลังตา เออมีว่าเมื่อโยกหลังตา นาทินว่าที่โลกวัวนี่มันมีเปลี่ยนหมากขนาดไหนนี่
ไม่เปลี่ยนไม่ตัว
มันใต้ก็อะไร
หลังกาไม่เปลี่ยนหลังกาแต่ว่าในตัวนะ แต่ที่นี่
เออ
เอออันนี้มันตายว่าติดนะ
นี่น่ารักปื้อวัว ไอ้เลยตัวนี้นะ อ๋อไหนที่ผมตามอยู่อย่างแล้ว เลี้ยงแบบนี้ถึงเวลาเกิดนี่แยกไหม แม่ว่า
แยกออก
อ๋อแยกใช่ไหม
เออไม่ได้มันเหยียบอย่างที่นั่นที่ป้าบอกมันคือนก
อืม
แต่ตั้งว่าตัวไหนมันมันตัวที่เปเปเบื่อเนี่ยตัวไหนมันหนาเบื่อมันเกิดไหนมันเกิดที่ก้าวลูกกว้าง
อืมอืม
บอกกว้างรองอ่ะ มันเกิดมันไม่แบบมั่ว
ครับ
ไม่กล้ามั่วมันเลยตั้งตัวที่เปเปเบื่อนะถ้าเบื่อเบ็ดจนถึงมันเกิดมันว่าแต่ธรรมชาติของมันมันเกิดได้ทีแต่ว่าเราเห็นดูมันถ้าเกิดเหยียบ
อ่า อ่า โอ้ที่เก้านี่ ตึงอีกอย่างหนึ่ง เหลือตึงอ่ะปะนี้มารวมมารวมมานี้ตึงมันมันกินนมโตกันนะติ
มันกินเท่ามันดูแม่มลูกลูกมันแม่มันมันดู
อ่า มันไม่เต่าจนกันนะวันนี้
ไม่ไม่ไม่แบบนี้นะ
อ่า
แต่ลูกตัวอื่นก็มันจะไปกินกันมันดูแม่มันตีมันจน
อืม
ดูลูกเอง
ตึงมันไม่เตี๋ยวรอบกันนะติมันนี่
ไม่
โอ้แปลกแล้วนะ
เด็กไม่จำจน
ในพื้นที่ก็เนี้ยเลย เท่าใดเองก็
การไม่จับบอกนะลูกโป้โป้นกับจับบอกกันเพราะว่าจับบอกเนี่ย
ฮะ อ่า
พอตั้งว่าตัวนั้นมันรุ่นนี้แล้วบอกตัวอื่นบาโป้บอกว่าแม่ว่า มันมันขึ้นแล้วเลย แต่ว่ามันขึ้นเที่ยจึงไม่รู้ตัวตัวอื่นมาทุบไม่ได้ จับอกนี่จับอกอกมันออกนี่โกกได้นี่โกกได้
อืม นี่มาเลยลูกว่าครับ
เออบอกมันต่ำตา ไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้น่าจุดนั้นมันตายเป็นอย่างตากันมันกลับมาเป็นรูปไม่ได้
ไอ้ที่นู้นล่ะผมผม
นู่นเลยเข้มตั้งแต่นอกตั้งแต่นู่นลงมาถึงห้างเลยเข้มแดงแดงรอบเลย
อืม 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 ได้แล้ว เอาไม่เอา
กอง
เอาไม่เอา นะ ผมมันมันโบได้นี่นะนะที่ไหนนี่
วัวตั้งแต่อื่นต้องถึงตาแก่
โอ้
วัวตั้งแต่อื่นตาแก่
วัวดังดังเป้เว้ยนะที่นี่เว้ย เออวัวนั่นนั่นเป้เว้ย คือเล่งว่าเอ้ยมาคือพอวัว ใครไม่รู้จักก็ไม่รู้แล้วนี่เว้ยคือเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรนะครับผมฝากเบอร์โทรไว้ในใต้คลิปนะครับผมกาวันนี้ครับผม อ่าก็ อ่าจบคลิปเพียงตอนนี้แล้วนะครับผม กาวันนี้ก็ต้องก็ขอบคุณนาทินกันนะครับผม นี่นายครูตินกลมเจ๊กนะครับผมเจ้าก้องขอวัวนะครับผมกาขอบคุณนาทินกันครับผม
ครับครับครับเออยินดียินดี